สวัสดีครับ มาครับ FC มีโปรมาแบ่งปันนะครับ เอากันแค่ทุนพอนะครับองค์ละพันนะครับเอาละองค์ละ 1,000 นะครับผม มา เอาไว้ไวนะครับ โปรโมชั่นนะครับพันท้วนนะครับพร้อมส่งด่วนนะครับราคานี้เน็ตๆเลยนะครับ ดูเอานะครับ ไม่แพงนะครับ ของที่ฟอร์มสวยดีนะครับ พิมพ์ใหญ่ ล่ำๆนะครับ นี่ เป็นไง พันเดียวนะครับ นี่พิมพ์สวยมากเลย ให้ไวนะครับ เอาไวๆนะครับช่วงนี้ผมจัดโปรนะครับ จัดโปรนี่ครับ สวยงามตามรูปนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมเอานะผมจะส่องไวนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ เอาพันเดียวนะครับฟอร์มดีมากตรงนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ตุบตับเลยนะ พันเดียวนะครับ ใครไวใครได้ครับผม นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เป็นกาบหมากเลยนะครับเนื้อดีด้วยนะสวย ฟอร์มสวยนะครับ พันเดียวนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะนี่พิมพ์ใหญ่แต่ดูแล้วน่าจะเป็น บางขุนพรหมนะครับพระงองอหน่อยไหมนะครับ นี่ เนื้อสวยดี พันเดียวนะครับโปรโมชั่นเอากันให้ไวนะครับ ดูแลอย่าช้านะครับ ช้าอดนะครับช้าอดแน่ราคานี้นะ ดูเอานะครับ พันท้วนนะครับผม ข้างเป็นไง นี่ มันนะครับ เนี่ยเก่าไหม ไม่เก่าไม่มันไม่เอามาขายนะครับ ทุนเท่าไหร่ไม่รู้นะรู้แต่ว่า เอาพันเดียวนะครับผม นะครับจำทุนไม่ได้แล้วซื้อมานานแล้วนะครับ ให้ไวให้ไวนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับสวยงามตามรูปนะครับผม พันเดียวนะครับราคานี้อย่าถามหาประกันนะครับ นี่ ทักมาขอรูปเพิ่มเอานะครับ มาเจดีโยเนื้อสวยดีนะครับ เจดีโยวัดระฆังพันเดียวนะครับนี่เป็นไง ล่ำล่ำพระสวยเนื้อสวยเนื้อจัด หนึกหนึกนุ่มๆนะครับ ล่ำลึกมากตรงนี้ พันเดียวนะครับซื้อได้ซื้อนะครับ นะครับต่ำกว่าพันนี่ผมจะไม่ขายแล้วนะพระนะ ต่ำกว่าพันนี่เจ๊งเลยนะครับ เพราะผมส่วนมากซื้อมามัน เกินพันนะครับนี่ นะครับ เนื้อดีนะ ครับ นี่ จัดจ้านนะครับ มันเลยแหละ บอกได้เลยว่ามันนะครับนี่ สมเด็จต้องดูให้มันไว้ก่อนนะนี่ เนื้อดีมากเลยนะครับ เจดีโยวัดระฆังนะครับพันเดียวนะครับคลิปนี้พันเดียวหมดเลยนะครับพันท้วนนะ เป็นไงเป็นไง อันนี้ดูเป็นเส้นได้นะเส้นได้ใหญ่นี่ก็มันนะนี่ดูดิ มันไหมครับนี่ ไม่มันไม่ขายนะครับ สมเด็จต้องเล่นให้มันนะครับ พันเดียวเช่นกันนะครับผม มันไหมนะครับ ส่งไม่นานนะครับทักมาขอรูปเพิ่มเอานะครับ ขายไม่แพงนะครับขายไม่แพงส่งไม่นาน นะครับ ส่งนานเดี๋ยวขาดทุน <laughs> เราเล่นนะครับผม ส่งนานก็เมื่อยเหมือนกันนะ FC นะครับ เขาไม่ค่อยทำคลิปส่องกันหรอกมีแต่ผมนี่แหละนะครับ เพราะเขากลัวส่องแล้วมันไม่เจออะไรไงนะครับ <laughs> นะครับกลัวขายไม่ได้นะเขาก็ไม่ส่องกันนะครับของผมส่องให้ดูหมดแล้วนะครับ เนี่ยให้ดูความมันนะครับ พระไม่มันมันจะ ส่องไปมันก็ไม่เจออะไรนะครับ ส่องแล้วมันต้องมันต้องหนึกต้องนุ่มเลยนะครับ FC นะครับถึงจะส่องนะ องค์นี้มีซ่อมมานะครับดูดีๆนะเนี่ยมีซ่อมด้านหลังไหม ดูด้านหน้าไม่รู้ดูด้านหลังรู้นะครับแต่เนื้อโคตรมันเลยนะครับ ซ่อมเก่าเห็นไหมเขาซ่อมเก่ามา เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมเนื้อโคตรมันเลยครับ เส้นได้นะครับพันเดียวนะครับ มาอันนี้ก็ซ่อมนะ นี่ถูตรงนี้เคยเปิดไว้ 4-5 พันเลยนะตรงนี้นะ ลั่นวาจาไปแล้วเอาพันเดียวนั่นแหละครับนะโคตรมันเลยดูสิ เห็นไหม สึกช้ำแต่มันมากเลยนะครับนี่ ฐานแซม ตบตับเลยนะฮะพันเดียวโคตรถูกเลยนะดูเนื้อนะครับ FC ผมส่องให้ดูทุกองค์นะครับพระผมมัน มีความมันนะถึงกล้าส่องนะครับนี่เป็นไงเนี่ย นี่ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้นะครับ ไม่ได้โม้นึกถึงสมรักเลยกันนี้ บอกแล้ว นะครับอย่าไปเล่นเด็ก <laughs> ปวดหัวนะครับ นี่นะครับ เสียคนตอนแก่ ไม่น่าเลยพี่บาสอุ้ย มีก้อนวัดระฆังนี่ไหม เห็นไหม ขาวขุ่นนะครับ นี่ เห็นไหม โคตรมันเลยพันเดียวนี่เอาให้ไวนะครับ นะครับ นี่ มันไหมโอ้โหโคตรถูกเลยจริงๆน่าจะขายสัก1,500ด้วยเนี่ย 1,500ก็ขายได้นะแต่ไม่เป็นไรเอาพันเดียวนะลั่นวาจาไปแล้วนะครับผม นะครับเสียชีพอย่าเสียสัตว์นะเสียปลากัดอย่าเสียไก่ชนนะครับ <laughs> สมัยเด็กเนาะคำขวัญลูกเสือนะท่องกันประจำนะเด็กๆขำๆนะครับ อย่าให้เสียคนตอนแก่นะพี่บาสนะครับเหมือนนะ ทำดีมาตั้งนานสร้างชื่อเสียงให้ประเทศนะนะครับ คนเรานะมันเป็นกรรมนะครับทุกอย่าง ทุกอย่างเกิดจากกรรมนะครับทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองนะครับผ่านพ้นมันไปให้ได้แล้วกันเนาะ เจ้ากรรมนายเวรมีทุกคนนะครับต้องระวังนะครับ ผมเองก็มีเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะก็ แต่เราไม่คิดร้ายใครก็พอนะครับ ใครจะร้ายกับเราก็ปล่อยเขานะครับเราไม่คิดเราไม่โต้ตอบเราไม่ร้ายตอบก็พอนะ ผมจะ ไม่ค่อยได้ใส่บาตรแต่ว่าผมจะปล่อยสัตว์นะครับปล่อยปลาปล่อยปู ปล่อยหอยนะเหมาเลยนะเจอตลาดนัดนี่หอยขมผมไม่กินนะ หอยขมนี่เหมามีถ้าวางตรงนั้นเท่าไหร่ผมเหมาหมดเลยนะหอยขมนะครับแล้วก็ปูนา ปลาดุกนี่ครั้งละ2ตัวนะครับ ปล่อยทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับเราทำให้เจ้ากรรมนายเวรนะเราไม่รู้ว่าเขา จ้องจะเล่นเราเมื่อไหร่นะ ทำให้เขาก็เขาจะได้ใจอ่อนนะครับผม นะครับก็ ทำไปงั้นนะฮะเราทำปุ๊บเราก็สบายใจแล้วครับ FC เนาะ นะครับไม่ได้หวังอะไรนะหวังให้เราสบายใจก็พอแล้วนะครับ โอเค นอกเรื่องกันไปนะครับ พันเดียวทุกองค์นะครับ FC ทักมาให้ไวนะครับผมนะครับทักมาให้ไวทักมาแคปหน้าจอ ทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับกติกา แคปหน้าจอส่งรูปนะครับแล้วบอกด้วยว่าเป็น EP ที่เท่าไหร่นะครับผมจะได้ค้นหาง่ายนะครับ แล้วก็จะได้ จบกันเนาะโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม